ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปเครื่องต่างๆนะครับดินผงนะครับ ครับวันนี้ก็ นะครับเช่นเคยนะครับนำ พระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับ รุ่นหลังๆนะครับนี่องค์นี้นะครับ ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นอกครุฑนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับรุ่น หลังๆนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันทีเดียวนะครับ หลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลายองค์นะครับที่จะทำ คลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ